มานั่งแจบจับมับแท้ลูกกี้ หึ มานั่งแจบ
มาทางพี้ทางพุ้นก็มีปัญหาครับ
<laughs>
มื้อวานก่อนนี่ยางรั่วเบิดซุคัน
มื้อนี้เป็น
มื้อนี้บักเดียวยางรั่ว
สองเทื่อ <laughs> สองเทื่อ
สองหรือสาม สามตั๊ว
เด้ โอ้ สาม ไปเปลี่ยนยางให้มัน
คันหนึ่งยางรั่วสามเทื่อ แล้วบัดนี้คันหนึ่งประตูหลุดออก <laughs> บ่มีเปิด ประตูหลุดออก
เออ
เข้าเกียร์บ่ได้ เลยเห็นให้หมู่ดึงถอยหลัง ให้หมู่ดึงถอยหลังแล้วบัดนี้ ของ ประตูมันเลยลักเปิดออก
<laughs>
ลักเปิดออกแล้วไปงัดกับต้นไม้ ประตูหลุดออกไปเลย
<laughs>
สิให้ลาวขับคือกันล่ะ แบบเปิดประตู ปิดประตู
ต้องให้ลาวไปทางอื่นนำ โอ้ย เป็นตาหน่ายเนาะ
พี่น้อง ทางนี้กำลังเร่งงาน โอ้ อีก ก็รวมเอา รวมเอา ทำแล้วทำอีก น็อตมันขันบ่อยู่ครับ
บ่ได้ยินเสียงเด้นี่
น็อตมันขันบ่อยู่
ลงหม่องใดก็ได้ลงมาขันก่อน
ลงหม่องใดก็ได้มาขันก่อน
ไปย่างไปเรื่อยๆ ดิ
หัวหน้าเพิ่นมาตรวจเพิ่นก็ว่า โอ้ ไคอยู่ดอกครับ ผ่านอยู่ เลยว่า เฮ็ดให้มาความกว้างปาก 3 เมตรเนาะ แต่ว่าของเฮานี่ มันเฮ็ด 3 เมตรบ่ได้ครับ เพราะว่าเฮ็ด 3 เมตรความลึกมันสิเบิดนี่
ต้องได้ 4 เมตร
เสียเปรียบ ขุดปากมันกว้างออกอีก ปากมันเลยเกินครับ ปากเลย
คันไปตัดปีกออกก็เสียดายเนาะ
แค่ 4 เมตรปากมัน ถ้าลางหม่องถึง 4 บ่ดอก โอ้ยเนาะ จักสิว่าจั่งใด
ไปเฮ็ดปีกใหม่
คันเฮาเฮ็ดแคบกว่านี้ เอ้า มันสิเป็นตาเบิ่งบ่นี่ คันเฮ็ดให้มันได้มาตรฐานทรงของที่เพิ่นออกแบบไว้ ปาก 3.2 มันจั่งซี้เด้ ปาก
มันสั้น
มันสั้นลงไปจั่งซี้ครับพี่น้อง ทางนั้นครับ สั้นลงไปจั่งซี้ ปากสิอยู่ตรงนี้ครับ ทางนั้นก็ย่นเข้ามาอีก สั้นลงไปจั่งซี้ คันไปพ้อดินนั่นแน่มันก็พัง พังง่าย แต่ว่าก็ขุดง่ายเด้ ง่ายเฮาเด้
บ่เปลืองน้ำมันบ่
แม่น
อยากแก้บ่น่ะ ไปแก้ปีกมันอีก ตัดเข้าอีกก็เสียดายปีก
แก้อีกรอบนึงก็เป็นรอบที่สามแล้ว
ปีก
แก้เอามันเข้าอีก มันส่ำนี้พอ
ส่ำนี้บ่ ให้มันเป็นทรงอันนั้น
ทรงส่ำนี้พอ
ยามไปขุดสาเด้บัดนี้ เสียดายอุ้มดิน
ยามขุดสาก็ถากเอาเลย ถากห่างๆ เอา ให้มันเป็นชั้นจั่งซี้ คือบันได ก็ดีคือกัน ก็ได้คือกัน ยามไปขุดสาแม่นบ่ล่ะ มันก็สิเป็นชั้นห้อยปั๊บมาจั่งซี้ จั่งซี้จักหน่อย เป็นชั้นจักหน่อย แต่ว่าก็ดูดีแหน่ ก็ดูดีอยู่นะ
อุ้มบ่ได้อะ
อุ้มได้คือเก่าน่ะ เรื่องอุ้ม แต่ว่าเจ้าบ่เข้าใจ มันสิเป็นชั้นจั่งซี้นะ สมมุติว่ายามขุดสระ พัฒนาที่ดินบ่ เขาให้สโลป 1 ต่อ 1 จั่งซี้ คันปีกมันชัน มันก็สิเป็นจั่งซี้ คันเฮามาตามปีกเลย มันก็สิชันแฮงแม่นบ่ เฮาก็สิขุดจั่งซี้ปึ๊บ แล้วก็เป็นพักจั่งซั้น ปั๊บไปจั่งซั้น ปั๊บไปจั่งซั้น เฮาเหลียวเบิ่งนี่ มันเป็นขั้นบันได ปั๊บ แวบ แวบ จั่งซี้ ก็ได้คือเก่า ก็ได้ 1 ต่อ 1 คือเก่า
อยากอยู่ ปาดเอาอีกเด้อ ค่อยว่าปากกว้าง
เสียเวลา
ค่ำแล้ว กลับบ้านบ่มื้อแลง
บ่กลับสิเฮ็ดจั่งใด
เอา เอา
ไม่กลับจะทำยังไง เสื้อผ้าก็ไม่ได้เอามา
มื้อคืนเซ็นไว้เด้อเพิ่น <laughs> อาบแล้วมื้อเช้านี้
นี่ได้อาบน้ำอยู่
น้ำออกบ่ เอา เป็นสิว่าสิเฮ็ดอันนี้
ฮะ ยังก่อน
ว่าสิวัดไปซั่นเด้
วัดกันยังไหม วัดขึ้นไปเลย แนวมันกะจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละตำบลมันกะเฮ็ดบ่คือกันครับ บางตำบลก็อยากได้ อั่น ปาก 4 เมตร เลิก 2 ครับ อันนี้มันสำหรับเฮ็ด 4 เมตร เลิก 2 พอดีครับ ทรงนี้ 3 เมตร เลิก 2 มันก็สิแคบเข้าไปอีก ครับ ครับผม <laughs> ซุปเปอร์ยาวครับ <laughs> ไคอยู่พี่น้องมาพื้นที่นี้มี FC รู้จักหลายอยู่ <laughs> โอ้ อีหลนคือขุดกว้างคักแท้ซุนี่วะ เกินไปแล้วหัวหน้านี่ 2 เมตรกว่าพุ้นเด้นี่ ไหลยาวไปเลย น้ำออก น้ำแตก ยัดบ๊วยเอา บ๊วยเอาเลย โอ้ ส่วนนี้เป็นหินครับ แล้วเจอหินแล้วช่วงนี้ มีหินแล้ว พอดีกับคำครับ แก้ปีกสามรอบแล้ว ยังบ่พอดีอยู่ สองรอบแล้วครับ เดี๋ยวถ้างานทรงนี้หลายก็สิได้แก้อีกอยู่ดอกครับ มันเสียเปรียบเพิ่นหลายโพด มันได้ขุดปากกว้างคักโพด